ของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ประจำวันพฤหัสที่สามมีนาคมนะคะ ในเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพิเศษนะคะ การงานอะไรที่เคยติดขัดจะได้รับแรงสนับสนุนนะคะ และความช่วยเหลืออย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ในเรื่องของการเงินสิคะ ธูปสีชมพูออกมาแสดงว่าผู้ที่เกิดในวันจันทร์นั้น การเงินมีนะคะ ในเรื่องของการไหลเข้าไหลออกอย่างมากมายเหลือเกินต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารทางการเงินอย่าให้ตกหล่นสูญหาย และที่สำคัญอย่าใจดีเกินเหตุค่ะ เพราะความใจดีของคุณนั้นอาจจะนำปัญหาการเงินระยะยาวมาได้ ในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์ท่านใดที่โสดอยู่ยังไม่มีแฟนลองหานะคะ คนรู้ใจเป็นคนที่อายุมากกว่าจะทำให้คุณนั้นมีความสุขแน่นอนค่ะต่อมานะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันพฤหัสที่สามมีนาคม ในเรื่องของการงานนะคะ เกิดการถูกบังคับนะคะ การงานของคุณนั้นวุ่นวายมีความเครียดเล็กๆ ถึงแม้นะคะว่าการงานของคุณนั้นจะถูกตำหนิไปแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้ว แต่นะคะ ก็อย่านิ่งนอนใจไปค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังจับตานะคะ คอยดู การงานของคุณอยู่นั่นเอง ในเรื่องของการเงินนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นนะคะ เรียกได้ว่ากระเป๋าฉีกค่ะ มีหลายอย่างที่เราอยากได้ หลายอย่างที่เราอยากจะมีนะคะ วันพฤหัสที่สามมีนาคมนะคะ เป็นจังหวะที่ดีค่ะ ในการที่จะเสียเงิน แต่อย่างไรก็ดีนะคะ คำนวณค่ะ เพราะยังเหลืออีกประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วันจนถึงสิ้นเดือนนะคะ คำนวณค่าใช้จ่ายนะคะ และสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายให้ดี ในเรื่องของความรักไม่มีอะไรที่น่าห่วงมากค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการพูดจาใส่กัน และที่สำคัญคำสัญญาอะไรที่คุณให้ไว้กับคนรัก ปฏิบัติตามด้วยจะดีมากๆค่ะต่อมานะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธประจำวันพฤหัสที่สามมีนาคมนะคะ ในเรื่องของการงานผู้ที่เกิดวันพุธเขาเรียกว่าวันนารีอุปถัมภ์ค่ะ นารีหรือเพศหญิงนั้นนะคะ จะให้การอุปถัมภ์เรื่องการงานของคุณ การงานของคุณนั้นจึงผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ในเรื่องของการเงินมีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆตลอดทั้งวันค่ะ ส่วนใหญ่เป็นการเข้าสังคมนะคะ รายจ่ายเกี่ยวกับการซื้อของใช้นะคะ หรือซื้อของส่วนตัวนั่นเอง ในเรื่องของความรักนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ มีนะคะ คนรักหรือคนเข้ามาจีบอะต่อเนื่องอยู่แล้ว แต่เพียงแต่คุณจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆ มีความเครียดเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องความรักนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันพฤหัสที่สามมีนาคมนะคะ ระวังคำพูดตรงๆให้ดี เพราะคำพูดตรงๆนะคะ อาจจะทำให้คุณนั้นมีปัญหาในเรื่องของการงานได้ โดยเฉพาะนะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสท่านใดที่เป็นคนพูดน้อยมากๆนะคะแต่นะคะ เมื่อพูดทีโดยเฉพาะการที่พูดในวันพฤหัสที่สามมีนาคม อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้และอาจจะเกิดการผิดใจนะคะกับผู้ร่วมงานหรือคนที่ทำงานกับคุณได้ค่ะในเรื่องของนะคะการเงินผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นการเงินจ่ายเยอะค่ะ มีรายจ่ายบางอย่างนะคะที่เรานั้นนะคะจะต้องจ่ายเป็นรายจ่ายที่อาจจะอยากจ่ายก็ดีเป็นรายจ่ายคงค้างเก่าก็ดีอยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นนะคะใช้จ่ายนะคะให้เต็มที่เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วจะดีมากๆในเรื่องความรักไม่ค่อยเด่นค่ะคนที่มีคนรักอยู่แล้วคนรักไม่ค่อยอกเข้าอกเข้าใจเลยนะคะในวันพฤหัสที่สามมีนาคมต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันพฤหัสที่สามมีนาคมนะคะมีเรื่องราวมากมายค่ะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะการงานของคุณมีโอกาสโยกย้ายมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนนะคะโต๊ะทำงานที่ทำงานนะคะทำเลขายของนะคะแต่การโยกย้ายนี้จะนำพาโอกาสที่ดีมาให้ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ค่ะการเงินนั้นนะคะยังรับซ้ายจ่ายขวาค่ะยังเก็บไม่ได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเองและในเรื่องของความรักนะคะจะมีโอกาสที่เครียดนะคะหรือวุ่นวายเพราะปัญหาที่เกิดจากคนรักได้นะคะดังนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์ท่านใด ที่ชีวิตหรือดวงชะตาของคนรักของคุณตอนนี้มีปัญหาคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวเนื่องเข้าไปยุ่งนะคะเข้าไปช่วยเหลือและทำให้คุณนั้นเครียดได้ค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำวันพฤหัสที่สามมีนาคมนะคะอาจจะรู้สึกเบื่อๆค่ะขี้เกียจทำงานนะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจในการทำงานพยายามขยันนะคะสักนิดหนึ่งนะผู้ที่เกิดในวันเสาร์การงานของคุณนั้นจะได้ประสบความสำเร็จการเงินมีโอกาสได้โชคจากของเก่าค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าและที่สำคัญการเงินยังไหลมาเทมาคล่องตัวเหมือนเดิมนะคะในเรื่องของความรักไม่ต้องพูดถึงค่ะผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นเขา in love อยู่แล้วนะคะความรักโดดเด่นอยู่แล้วนะคะอาจจะไม่ต้องแสดงออกกันมากแต่ก็รู้ภายในใจว่ารักกันนั่นเองนะต่อมาค่ะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันพฤหัสที่สามมีนาคมนะคะอาจจะมีนะคะเรื่องราวนะคะมีปากมีเสียงเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานดังนั้นจะทำงานอะไรนะ บางครั้งเราควรที่จะรู้นะคะเวลาไหนควรเปิดปากพูดเวลาไหนควรปิดปากเงียบถ้าเรารู้จังหวะนี้นะคะจะทำให้นะคะปัญหาต่างๆที่คุณนั้นอาจจะประสบคืออาจารย์ไม่ตำหนินะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทำงานไม่ดีค่อนข้างทำงานดีแต่บางครั้งจังหวะนะคะการที่เราพูดจังหวะการแสดงความคิดเห็นอาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานหรือละภาพลักษณ์ของเราในสายตาของคนอื่นนั้นผิดพลาดได้นั่นเองการเงินนั้นนะคะก็ยังมีความวุ่นวายใจนะคะเงินยังไม่ค่อยเต็มมือเท่าไหร่นะความรักนะคะมีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือนะคะถ้าใครมีคู่อยู่แล้วระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่าอาจจะมีคนอายุน้อยกว่าในที่ทำงานมาชอบหรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะไปหลงเสน่ห์คนอายุน้อยกว่าที่ไม่ใช่คนที่คุณคบอยู่ก็เป็นได้ค่ะ